พี่มีปัญหาอะไรครับ
ตอนนี้พบปัญหาเรื่องข้าวหางครับข้าวหางเป็นข้าวป่าอย่างที่ลุงตีออกคลิปครับ
ข้าวหางข้าวป่า ครับผม
อืม
แล้วมันต้นไม่สูง
ครับ
ต้นมันเสมอกับข้าวจริงเลยคือว่าเรา ทำการกำจัดยากมาก
กำจัดก็ไม่ได้จะปาดก็ไม่ได้
ใช่
อืม
ใช่ครับ
จะตัดก็ไม่ได้
ใช่
อ๋อนี่แบบมีหางหาง
ก็เลยคิดว่าจะใช้อะไรครับเนี่ย
จะลองคู่หูต้องแปดดูครับ
อ๋อคู่หูตองแปดนะครับ
เห็นว่าได้ผลหลายนาแล้วก็จะลองดูบ้างครับ
ครับผมก็คือตอนนี้เราจะเอาตัวตองแปดของเรานะครับมาช่วยแปลงนาของพี่ก๋วยเจ๋งที่บางตะเถนของเรานะครับแปลงนาแปลงนี้ก็เรามาทำคลิปให้ดูก่อนเก็บเกี่ยวนะครับว่าข้าวดีดเราอยู่ประมาณนี้
ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่หมู่8ตำบลบางตะเถนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับแปลงนาของพี่ก๋วยเจ๋งนะครับ วันนี้จะมาช่วยชาวนาอีกหนึ่งแปลงนะครับที่มีปัญหาข้าวดีดข้าวหาง หญ้า พุ่มพวงหญ้าหางหมา แล้วแต่จะเรียกกันนะครับคือตระกูลหญ้าแล้วก็ข้าวหางนะครับ
เยอะมาก
เนี่ยครับเป็นข้าวป่า หญ้าวัชพืชนะครับแล้วแต่จะเรียกกันแต่จุดหมายคือที่เดียวกันนะครับ
นี่ค่ะทุกคน
อันนี้ครับไม่ใช่สูงด้วยนะครับเป็นเตี้ยๆนะครับเนี่ยเสมอข้าวเลยครับทำลายไม่ได้เลย
เป็นเตี้ยเลยเสมอข้าว
อันนี้เป็นข้าวพื้นนะครับอยู่แค่นี้เอง เนี่ยสีขาวๆนี่ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้คือพุ่มพวงหรือหางหมา
โอ้เยอะมากเลยลุง
เนี่ย เยอะมากเลยนะครับ วันนี้เราจะเอาตัว ตองแปดนะครับกู้หูตองแปดของเรามาช่วยกำจัดนาแปลงนี้นะครับ
ตัวนี้เลย
ใช่ตัวนี้เลยเราจะมาแก้กันที่ต้นเหตุนะครับเราจะไม่แก้กันที่ปลายเหตุคือใช้ย่อยจากชั้นใต้ดินขึ้นมาเลย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันหลังจากหว่านเก็บเกี่ยวข้าวรอบนี้นะครับแล้วเราไปเก็บ ทำข้าวรอบหน้าแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าข้าวดีดแปลงนี้จะลดลงเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ทั้งข้าวดีดข้าวหาง
หญ้าวัชพืชนะครับ
หญ้าวัชพืช นี่ค่ะ
ทุกอย่างเลยนะครับ
ครบเลยในนาแปลงนี้นะคะ
ใช่ในนาแปลงนี้ มีหมดนะครับนี่ดอกขาวก็มีนะครับข้างล่าง
โอ
นี้คือหญ้าดอกขาวนะครับ
้
รูปร่างเป็นอย่างนี้นะครับ
นี่ค่ะทุกคนเป็นข้าวดีดข้าวหางเสมอเนาะ
ข้าวหางเสมอครับดูครับการ
นี่ค่ะ
ปรับเปลี่ยนสภาพตัวเองนะครับ
อืม
จากเคยที่สูงเหมือนกับหญ้านี่นะครับเหลือมาเสมอข้าวเราแล้วทำลายไม่ได้เลย
อย่างนี้ก็ รูปข้าวดีดอะไรก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เลยครับถ้ารูปคือต้องสูงกว่ากันประมาณ
เออแล้วเสมอข้าวเป๊ะเลย
50เซนเนี่ยเสมอกันเลยครับนี่ครับพื้นอยู่แค่นี้ ข้าวนี้ก็อยู่แค่นี้
อย่างนี้ต้องกำจัดวิธีเดียวก็คือ
คือต้องย่อยสลายอย่างเดียวครับ
เท่านั้นเลย
แล้วก็ต้องตัวนี้ตัวเดียวที่สามารถจะทำลายได้แล้วก็เห็นผลนะครับ
เท่านั้นเลย ค่ะ
เราถ้าทำตามเราและวิธีการคุมน้ำ การ ทำตามขั้นตอนเนี่ยเรากล้าการันตีนะครับ 70% ขึ้นไป
ค่ะ
แล้วก็ดิน จะดีขึ้นนะครับในรอบต่อไป
อืม นี่ค่ะทุกคน ปัญหาข้าวดีดนะคะ วัชพืชในนาข้าวก็คือปัญหาใหญ่ของชาวนาเนาะ
ปัญหาใหญ่เลยครับ ตอนนี้คือปัญหาที่รุนแรงมากเลยครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนที่จะแก้ได้นะครับ
เราต้
เรามาร่วมมือกันครับใช่มาร่วมมือกันช่วยแก้ปัญหานะครับ
องช่วยกันแก้ปัญหา ค่ะ เพื่อที่จะได้ผลผลิตกลับคืนมานะคะ
ครับ คือฝากนะครับ ตอนนี้ใครที่ประสบปัญหาอยู่นะครับ แล้วยังไม่มีทางออกนะครับ ลองโทรมาปรึกษาเรานะครับ ท่านอาจจะมองเห็นทางออกนะครับ เพราะว่าเราทำจริงทำในแปลงนาจริง
ใช่ค่ะ
ๆ นะครับ เราไม่ได้มาอยู่เป็นแปลงนาที่ไม่มีตัวตนนะครับ อันนี้คือเรามีพื้นที่มีแปลงนา มีการทำให้ดูนะครับ หลังการทำเป็นยังไงประสบผลสำเร็จแค่ไหนนะครับ เรามีภาพให้ดูหมดเลย
ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปดีๆถัดไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ